ครับผมของตัว Lend นะครับผมที่เป็น Lens Protocol นะครับ ถามว่าดีไหม quest work ไหมก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าการ get reward ของตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะฮะก็เลยไม่ได้มองว่ามันจะได้อะไรเยอะแยะจากมันอยู่แล้วนะครับผมเข้าไปใน Galxe นะครับผมเลือกเป็น บี เอส ซี นะครับผมซึ่งอ่า อันนี้มีเฉลยนะครับผมเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะคือหนึ่งถึงแปดนะครับผมแล้วพอหนึ่งถึงแปดเสร็จปุ๊บมา verify ในตัวอันที่เก้านะครับผมเปิดให้ดูก่อนนะครับผมเป็นตัวอย่างนะ เนี่ยมันจะมีขึ้นมานะครับผมเราเลือก click here to take the quiz นะครับผมแค่นั้นเองนะครับมันจะเข้าไปใน quiz คำตอบนะซึ่งผมทำคำตอบทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพียงแค่คุณตอบคำถามเอ่อตอบคำตอบตามคำถามที่ผม ขอไปตอบคำตอบนะผมตามคำถามที่ได้รับมานะครับผมก็จะได้รับสิทธิไปนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะ อันนี้คืออันแรกนะครับผม เดี๋ยวเราดูดูไปช้าๆนะ อันนี้ตอบสามนะครับผมตอบสองนะ ตอบหนึ่งนะครับ ตอบสี่ตอบ สี่ ตอบ ข้อ all above นะครับผม all above เอ่อ bin b นะครับ ten finance นะครับผมแล้วก็ how does lend all above นะครับ all above นะครับผม กดส่งนะครับผมปกติเลยนะ เราสามารถดูคะแนนได้นะครับซึ่งแน่นอนคะแนนมันอาจจะเนี่ยประมาณเนี้ยครับผมมันจะไม่เต็มร้อยนะ คือจริงมันควรจะต้องเต็มร้อยใช่ไหมแต่มันต้องรอผลคะแนนสุดท้ายนะครับผมที่ส่งมานะซึ่งจริงแล้วคำคำตอบที่เราตอบคือถูกทั้งหมดแล้วอยู่แล้วนะครับผม ก็จะรอมันวันสองวันนะครับผมถึงจะได้รับไปนะครับอันนี้คือข้อแรกเสร็จแล้วนะสำหรับใครที่ดูว่ารู้สึกมันเร็วไปนะครับผมกด slow นะครับผมจากหนึ่งกลายเป็น ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะครับผมก็จะช้านิดนึงนะครับ หรือก็กด pause ไว้ดูได้นะครับผมไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะอันต่อมานะครับผม อันที่สองนะครับ อันนี้นะครับหนึ่ง สี่ หนึ่งสอง สี่หนึ่งศูนย์ supply impossible นะครับผม unlock กดส่งนะครับ เราดูคะแนนได้นะบอกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดเลยนะครับ อันต่อมาที่สามนะครับผม Y to safety นะครับผม ค่อยๆไล่ไปนะ อันนี้ผมเอาคำตอบมาให้คุณเลยนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ยากจนเกินไปนะในการดูนะครับ เฮ้ยจริงๆแล้วผมก๊อป ก๊อปมันได้นี่หว่าใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร โอเคครับกดส่งเลยครับ คือเราเราสามารถแก้ได้นะถ้าเราตอบผิดนะครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราสามารถส่งตอบเพิ่มอีกได้นะครับผมซึ่งเอ่อไม่ต้องตอบไม่ต้องส่งตอบเพิ่มก็ได้นะฮะเราตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคต่อมาครับอันที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับผม ทวนอีกรอบนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคครับ ทุกคำตอบของผมตอบถูกหมดแล้วนะครับผมรีเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้คำถามข้อที่ห้านะครับ คำถามข้อที่หกต่อเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาเจ็ดอันสุดท้ายนะครับผม อ๋อไม่ใช่ดิมันมีอันที่แปดด้วยนะฮะลืมไป แล้วก็สุดท้ายที่แปดนะครับผม โอเค เสร็จปุ๊บนะครับผมรอวันถึงสองวันนะครับผมถึงจะกดมารับได้นะครับพอกดรับเสร็จทั้งหมดนะครับผมก็จะเป็นเลนอ่า mystery เดี๋ยวนะ ขออภัย โอเคอ่าเลน mastery นะครับผมก็คือ master นะครับแล้วก็มา verify ตรงนี้แหละครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนทั้งหมดก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะผมคิดว่าทุกคนทั้งหมดทำได้ทำได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับผมยังไงก็ตามก็ลองมาทำ quest ดูได้นะของรางวัลตัว quest นี้มันเป็น Quickie Learn Learn นะครับผมซึ่งผมมองว่าอืม มันไม่น่าจะได้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับผมในส่วนของ Take Part ที่เกิดขึ้นนะครับผมของตัว ของตัวระบบมันนะ เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้ปกติอะครับซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ได้อะไรเยอะอย่างที่อย่างที่ผมพูดไว้แหละครับผม แต่สิ่งที่น่าจะได้แล้วก็ผมว่าสวยนะครับผมก็คือ NFT สวยดีฮะ
ของอะไรอ่ะ
คำตอบอยู่ในอยู่ในอยู่ในคลิปแล้วเดี๋ยวลองลองดูในคลิปโอเคครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ